เอาไปหมดเนี่ยก็ไม่มีที่นอนกันพอดีนะทุกคน นี่นะคะทุกคนอันนี้นะคะก็คือเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดนะคะที่จะเอาไปนะแต่อีก2คู่นะคะอันนี้ก็เป็นผ้าใบกับรองเท้าพยาบาลนะคะที่ซื้อมาจาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2MindFah นะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาทำคลิปเก็บของเตรียมไปอยู่หอนะคะ ก็เป็นการอยู่หอครั้งแรกในชีวิตนะทุกคนก็แบบจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะนั่นแหละก็เดี๋ยวมาเก็บแล้วก็ เก็บไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็คือถ่ายเล่นๆนะ ไม่มีสาระอะไรจากคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าใครสนใจแบบว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรไปหอบ้านนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ได้นะ คืออันนี้จะเป็นของที่แบบว่าแม่เก็บไว้ให้คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ามันแบบว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราจะหยิบแยกออกมานะคะ แล้วก็มาแบบว่าดูว่ามันยังขาดอะไรอยู่อีกบ้างนะคะ อันนี้เป็นของที่แม่เตรียมไว้ให้บางส่วนนะคะ แล้วก็ยังมีตรงนี้อีกนะทุกคน นี่นะคะ ก็คือแบบมันจะไม่เยอะไปใช่ไหมนี่ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บไปทีละส่วนนะคะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บตรงส่วนที่เป็นโซนแบบว่าของใช้ทั่วไปก่อนนะทุกคน ก็คือเราแนะนำว่าก่อนที่จะเก็บของนะคะ ก็แบบว่าให้ทำ checklist ไว้ก่อนนะ แต่คือ checklist ของเรามันก็จะเน่าๆนิดนึงนะคะนั่นแหละ ก็เราก็จะเก็บตามนี้นะ แล้วก็ติ๊กถูกติ๊กถูกไปว่าอันไหนเนี่ยเราเก็บแล้วนะคะ เราจะได้ไม่ลืม แล้วก็จะได้เอาไปครบนะคะ เดี๋ยวเราจะแพนให้ดูนะคะทุกคนว่าแบบที่เราเอาไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ <laughs> ก็ค่อนข้างนี่ก็จะมีอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวก ผ้าคีริ้ว แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อ อันนี้ก็จะเป็นแฟบนะคะ แล้วก็น้ำยารีดผ้าเนาะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม ซันไลต์นะคะ น้ำยารีดผ้าเหมือนกัน ไฮเตอร์นะคะ ขาดไม่ได้จริงๆกับเสื้อนักศึกษานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก อุ้ยเขาไม่ได้จ่าย ก็คือน้ำยาบ้วนปากนั่นเองนะทุกคน แล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำ ยาสระผมนะคะ ก็คือแม่เราก็เอาไว้ให้ประมาณ4ขวดนะทุกคนเยอะมาก อันนี้ก็คือไฮเตอร์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปรง แล้วก็ ยาสีฟัน อันนี้ก็จะเป็นสบู่ โอเคทุกคน อันเนี้ยก็คือทั้งหมดที่เราจะเอาไปนะคะ แต่ว่าเราว่าจะเอาไปแค่นิดเดียวนะ ก็คือยังไม่เอาไปทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราก็เกรงใจเพื่อนเนาะ ห้องเราต้องอยู่กับรูมเมทนะคะ ก็ถ้าเอาไปหมดเนี่ยก็ไม่มีที่นอนกันพอดีนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาแยกใส่แบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปนะคะ นี่ก็คือ ทั้งหมดที่จะเอาไปนะ ก็ได้ทำการ checklist แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวเราจะกรอกแบบว่าอันนี้คือมันเป็นถุงๆใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะกรอกใส่ขวดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็แยกไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเยอะเกินเนาะ ไปทุกคนเราจะไปเริ่มภารกิจกรอก สบู่ ใช่สบู่กับน้ำยารีดผ้าใส่ขวดนะจ๊ะ แต่ว่าเราว่าทำตรงนี้เนี่ยไม่เหมาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหกแล้วมันก็โดนแม่ด่านะจ๊ะ นี่เอาไปกรอกตรงอ่างนะคะ คือเราก็ลืมนะคะทุกคนว่าไอครีมอาบน้ำตัวเนี้ยมันเป็นแบบว่ามันเป็นอีกกลิ่นหนึ่งใช่ปะที่เป็นกลิ่นกบ แต่ว่าไออันที่ตัวที่เป็นถุงที่เราเติมลงไปนะคะ มันคนละกลิ่น คือมันผสมกันไปแล้วมันจะเป็นไรป้าทุกคน แต่เราผสมไปแล้วอะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นกระเป๋าที่โอ้โหใหญ่มากแต่เราจะใส่ของไว้แบบว่าของใช้นะทุกคนของใช้เนี่ยเราก็จะใส่กระเป๋านี้ไปเลยกระเป๋านึงนะ แล้วก็ถ้าเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าก็จะใส่อีกกระเป๋านึงเพื่อความสะดวกในการยกขึ้นไปนะคะ ถ้าเราเอาไปแบบถุงเล็กๆยิบๆย่อยๆเนี่ยมันก็จะเกะกะแล้วก็แบกขึ้นไปยากนะจ๊ะ เรานำเสนอแก้วอันนี้นะคะ ก็เป็นแก้วกินกาแฟนะทุกคนน่ารักมาก คือแบบ เห็นน้องแล้วก็ต้องเอาไปด้วยนะจ๊ะ เราก็เอาแก้วไปทั้งหมด3ใบนะทุกคน อันนี้ก็คือเอาไว้กินน้ำเปล่านะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเอาไว้แปรงฟัน นี่ แล้วก็อันนี้เอาไว้ไปกินกาแฟนะจ๊ะ ใส่ไปเลยเอาแบบว่าที่เป็นจานช้อนส้อมไปแค่นี้นะทุกคน เพราะว่าเหมือน ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องซื้อกล่องข้าวนะคะ เพราะว่าที่สถาบันเนี่ยเขามีข้าวฟรี ถ้าเราจะกินแล้วก็เอากล่องข้าวไปใส่สะดวกกว่านะก็อันนี้ก็เลยเอาไปน้อยไว้กินแบบอยู่หอจุกจิกนะจ๊ะ นี่นะคะทุกคนนะใหม่ค่ะ <laughs> นี่นะทุกคนที่แบบว่าเราเก็บไปนะคะ ก็คือมันยังแบบไม่หมดนะ ก็คือเหลืออันนี้ เนี่ยแต่ว่าพวกนี้นะคะที่มันวางอยู่ข้างนอกเนี่ยก็คือเรายังไม่มีอุปกรณ์ที่จะใส่มันเดี๋ยวจะไปซื้อขวดมาใส่มันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเก็บลงไปในกระเป๋า ซึ่งในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีพวกนี้ ถ้าเป็นของใช้จุกจิกต่างๆนานานะคะ ที่เก็บไปเนาะเดี๋ยวก็ไปเก็บส่วนอื่นต่ออันนี้คือแค่ส่วนเดียวนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เช้าวันที่2แล้วนะคะ ก็เราจะมาเก็บของกันวันที่2นะจริงๆอ่ะมันควรจะเสร็จเมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าเราเกิดอาการง่วงนอนนะคะ วันนี้นะคะก็จะเหลือเก็บตรงโซนที่เป็นพวกเครื่องเขียนนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องสำอาง แล้วก็เสื้อผ้าของฟ้าเองนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เนี่ยจริงๆเราเก็บไว้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนที่กำลังเก็บอยู่นะ เพราะว่ามันแบบว่าแบตมันหมดนะคะนี่นะคะทุกคนอันนี้นะคะก็คือเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดนะคะที่จะเอาไปนะคะ ก็คือยังไม่ได้จัดใส่กระเป๋านะคะ อันนี้เราก็จะเอาใส่กระเป๋าอันนี้เนาะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือ เราก็แบ่งแยกไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะที่เอาไปก็คือว่าโซนพวกชุดนอน ชุดใส่เล่นนะคะ กางเกง เสื้อ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อกันหนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ไปมอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบกางเกงขายาวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถุงเท้านักศึกษาพยาบาลนะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องนั้นก็คือเราใส่เข็มนักศึกษาไว้นะคะ แล้วก็เป็นเข็มขัดนะคะที่ไปมอ อันนี้ก็คือโซนกระเป๋านะคะ ที่แบบว่าเอาไว้ใส่ของต่างๆ อันนี้ก็ถุงน้ำร้อน แล้วก็กระเป๋าดินสอนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกเสื้อนักศึกษาแล้วก็กระโปรงนักศึกษานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บของพวกนี้นะคะ เสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยใส่ในกระเป๋ากันนะคะ ก็เก็บเสร็จไปแล้วนะคะ โซนที่เป็นเสื้อผ้านะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำของที่เราเอาไปเพิ่มนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะตอนที่เราเก็บเนี่ย ก็จากเมื่อวานนะคะ ที่เราเก็บกระเป๋านี้ไปแล้ว ที่เราเพิ่มมาก็จะมีพวกขวดน้ำแล้วก็จะเป็นพวกวิตามินซีแล้วก็เป็นไดร์เป่าผมนะคะ ที่เราใส่ไป แล้วก็อันนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถังขยะนะคะ ข้างในเนี่ยก็มีถุงขยะเรียบร้อยแล้ว ส่วนไอถุงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกหมอนผ้าห่ม แล้วก็ปลอกหมอนแล้วก็ผ้าปูที่นอนนะคะ ก็คือแม่เป็นคนเก็บนะคะ <laughs> ไม่ได้เก็บเอง แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นน้ำแพ็คนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกระเป๋าที่แบบว่าใส่พวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะคะ นี่กระเป๋านี้นะคะ ก็จะใส่พวกคอมอะไรล่ะ <laughs> ก็จะใส่พวกโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็พวกนาฬิกาต่างๆ เป็นกล่องรองเท้านะคะ ที่เอาไปด้วย ก็เดี๋ยวจะมีรองเท้าแตะอีก2คู่นะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าใบกับรองเท้าพยาบาลนะคะ ที่ซื้อมาจากสถาบันนะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นของที่เราเก็บไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แนะนำนะ ก็คือจะมีนี่นะคะ ก็จะเป็นพวกตะกร้าสบู่นะคะ แล้วก็แฟบ อันนี้คือจริงๆอ่ะแค่เอาขวดมาใส่ให้มันดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเตารีด แล้วก็มียานะคะ อยู่ในนี้ขวดแอลกอฮอล์ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่ากล่องข้าว แล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนเล็กๆน้อยๆก็จะอยู่ในนี้ ต่อไปก็เป็นโซนสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นโซนเครื่องสำอางนะคะ ก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะเก็บไป เพราะว่าของอย่างอื่นเนี่ยก็ได้เก็บหมดแล้วนะคะ นี่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเครื่องสำอางในห้องกันนะคะ แต่ว่าจริงๆเครื่องสำอางเรามีน้อยนะคะ ทุกคนไม่ได้เยอะอะไรมากเนาะ ไปกัน โอเค เปิดไฟ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบว่าโซนเครื่องสำอางที่แบบเล็กน้อยของเรานะคะ นี่เลยก็จริงๆอ่ะเรามีกระเป๋าอยู่แล้วนะคะ นี่ นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าที่เราจะเอาใส่ไปนะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยจะเก็บอันนี้ลงกระเป๋าไปเลยนะคะก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนผ่านไปเพียงแค่ไม่ถึง 5 นาทีนะคะ เราก็เก็บเครื่องสำอางของเราใส่อันนี้ได้หมดเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันน้อยมากจริงๆนะคะ ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะคลิปเตรียมของไปอยู่หอนะคะ จริงๆเราก็ไม่รู้ว่ามันควรจะเอาอะไรไปบ้างนะคะ แต่เราก็เอาไปตามความจำเป็นที่สำคัญแล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องอยู่กับเมดนะคะ เราก็จะต้องเกรงใจคนอื่นด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูนะคะ ทั้งหมดที่เราเอาไปนะ proud to present มากๆ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ นี่เลยก็มีแต่ของจำเป็นทั้งนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ หรือว่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันนะ บ๊ายบาย